สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะวันนี้อัปเดตข่าวบันเทิงกับเราสองคนค่ะบอสซี่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ออนนี่ค่ะสองพยางค์นะสองพยางค์ได้ได้
เออ สองพยางค์เหมือนกันใช่ อยู่กับเราสองคนแบบนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องราวดีๆก่อนเลยละกันค่ะพี่ออนค่ะ
<laughs> ค่ะ จริงค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่คนอดีตคนเคยรักกันถึงแม้จะเลิกรากันไปแล้ว
อืม
แต่พอผ่านระยะเวลาไปวันหนึ่งเนี่ยนะคะ
ใช่
ก็ยังกลับมาเจอกันได้อยู่ อันนี้เราก็รู้สึกดีต่อใจนะ เจอแบบเนี้ย
ถูกต้องใช่ คนที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยก็คือพี่ต้นหอมศกุนตลากับพี่แทคภรัณยูนั่นเอง
ค่ะ
คือสองคนนี้ค่ะ คือล่าสุดเมื่อคืนนี้เขามาออกรายการด้วยกัน
อืม อืม
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยคือหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละว่าเขาเคยเป็นคนที่คบหากันใช่
เคยคบกัน
แต่ว่าอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้สองคนเนี่ยไปต่อกันไม่ได้
อืม
และในก่อนหน้านี้ค่ะคือพี่ต้นหอมเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ตอนที่เลิกกันเนี่ยว่าเหมือนกับมองฝ่ายชายในทางที่ไม่ดีอ่าไม่ได้เคลียร์ใจให้มันแบบมันจบกันไป
อ๋อ ก็คือสัมภาษณ์กับสื่อไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนอาจจะพูดไม่ได้ปกป้องฝั่งผู้ชายมากนัก
ถูกต้องก็เลยค้างคาใจใช่อืมและเมื่อวานนี้เนี่ยทั้งคู่เขาแบบนี้เลย
ก็เลยคาใจเรื่องนี้อ๋อ นี่ อันนี้คือภาพเมื่อคืนนี้นะคะ
มาอยู่ในรายการด้วยกัน
ไม่ใช่ภาพเก่า อันนี้คือสดๆร้อนๆที่ออกรายการด้วยกันเมื่อคืนนี้จริงๆ
ถูกต้องพี่ต้นหอมปกติจะเป็นสายฮาอารมณ์ดีอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ตลก สนุกสนาน
เมื่อวานคือน้ำเสียงสั่นเครือเลยใช่เขาบอกนะฮะว่าในวันที่เลิกราที่เราบอกกันไปเขาเนี่ยคือมีเรื่องที่ค้างคาใจกับพี่แท็กอยู่
หรอ ค่ะ อืม
เมื่อวานก็มีการขอโทษขอโพยกันไปนะฮะพี่ต้นหอมบอกว่าไม่มีอะไรค้างคาใจกันอีกแล้วหลังจากนี้จบแบบ
ค่ะ
happy ending
เนี่ยชอบมากไม่มีมวยนะ จบแบบ happy ending เขียนในแคปชั่นไว้
เออ
แต่ว่าก่อนที่พี่ต้นหอมเนี่ยจะมาออกรายการนะคะ เจ้าตัวเขาก็มีการแบบโยนหินถามทางก่อนด้วยนะ
ค่ะ
ประมาณว่าหมอดูเนี่ยเคยบอกไว้ว่าถ้าอยากให้ธุรกิจที่ตัวเองทำปัง
อืม
ต้องเอาดาราคนที่ดวงสมพงษ์กันมาออกรายการคู่กับตัวเอง
ใครกันนะดวงสมพงษ์
คือหนึ่งในนั้นน่ะมันก็มีชื่อของคุณแท็คภรัณยูอยู่ไง
ค่ะ โอ้โหมันช่างนะ
มันช่าง
คือประจวบเหมาะคือหลายๆคนคิดแหละว่าจะเป็นไปได้ไหมเชื่อว่าพี่ต้นหอมตอนแรกที่หมอดูทักเนี่ยพี่ต้นหอมก็ต้องคิดเหมือนกันว่ามันจะเป็นไปได้จริงๆหรอ
เนี่ยเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหม นี่ไงเขายังโพสต์ไว้ใน ไอ จี เลยว่าโกรธกันยันลูกบวชเขายังบล็อก
เออ
ไอ จี อยู่เลยแต่ปรากฏว่าคนที่เข้ามาเห็นเนี่ยนะคะก็คือภรรยาของคุณแท็คภรัณยู
<laughs> ค่ะ อืม
มาเห็นแล้วก็เลยมาคอมเมนต์บอกว่าดวงสมพงษ์จริงๆค่ะเดี๋ยวเจอกันนะอย่างนี้
อืม
เพราะว่าพี่แท็กอาจจะแบบบล็อกอยู่ไงที่พี่ต้นหอมบอก
อ่าซึ่งมันก็เป็นแบบแบบว่าเหมือนกับว่าทิศทางที่ดีนะเพราะว่าหลายคนอาจจะมองว่าการที่พี่แท็กมาออกรายการคู่กับพี่ต้นหอมเนี่ยเพราะว่าในขณะนี้พี่แท็กเขาก็มีภรรยามีครอบครัวของเขาไป้แล้วเออภรรยาเขาจะรู้สึกยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งพอพี่เบลเขามาตอบคอมเมนต์เองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอาแสดงว่าต้องการจะให้ทุกอย่างมันเคลียร์ใจกันจริง
มันที่ทางที่ดี มีครอบครัวแล วอืม อืมอืมอืม ไม่มีดราม่า ใช่เพราะว่าฝั่งคุณภรรยาก็โอเคเป็นคนบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะอันนี้คือ
ๆค่ะ
ตัดปิดประตูปัญหาดราม่าของทางทั้งสองฝ่ายไปเลยนะ
อืม เราไม่คิดเหมือนกันนะว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสกลับมาเห็นรูปคู่แบบเนี้ยของพี่แท็คกับพี่ต้นหอมอีกครั้งนึงอ่ะ
จริง คือถ้าย้อนไปก็คือประมาณสิบกว่าปีแล้วนะที่เขาแบบว่าคบหาดูใจกัน
ใช่ คือตอนที่เขาคบกันเนี่ยหลายคนก็อาจจะแบบคิดแหละ โอ้ยตัวพ่อเจ้าแบบว่าแบบเป็นคาสโนวาตัวพ่ออะไรแบบนี้
คาสโนวาเออ
อืม คืออยู่ๆวันหนึ่งก็เปลี่ยนมาเป็นแบบเจ้าแมวแมวเหมียวอะไรแบบนี้
อืมอืมอืม
คือหลายๆคนคิดแม้เขาเคยง้อกัน
เนี่ยจำเอ้ยจำภาพนี้ได้
เป็นภาพง้อกันเออแต่งตัวไปง้อกันอะไรแบบนี้ คือตอนนั้นนะในอดีตและคือหลายคนอ่ะก็คือเชียร์คู่นี้กันมากพอสมควร
อืม
แต่พอหลังจากที่มันไปต่อไม่ได้แล้วเข้าใจความสัมพันธ์ตรงนี้นะฮะก็คือต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปเติบโต
อ่า อืม อืมใช
ทางพี่แท็คเองก็มีครอบครัวส่วนพี่ต้นหอมเองก็ทำธุรกิจของตัวเองไปอื่ม
่ ใช ก็คืออ่ะมีลูกน้อยพี่ต้นหอมมีน้องปกป้อง ฝั่งครอบครัวคุณแท็กกับภรรยาก็มีครอบครัวมีลูกกันแล้วก็
ใช่
ต่างคนต่างใช้เวลาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้ก็กลับมาเจอกันได้แบบนี้ก็ happy ending อย่างที่พี่ต้นหอมบอกไว้ไม่มีมวยแฟนๆเห็นก็รู้สึกดีนะ
ใช่ ถูกหลาย
แล้วก็ดีใจกับเขาด้วยนะที่ได้ทำตามดวงที่หมอดูทัก
ถูกจริง
<laughs> ใช่ปะ
ก็รอลุ้นกันแล้วว่าธุรกิจของพี่ต้นหอมเนี่ยจะปังอย่างที่หมอดูบอกหรือเปล่าอ่าซึ่งหลายๆคนนะจากจากจากข่าวนี้เองเราจะได้ข้อคิดนะฮะว่าคนเราเวลาที่มีเรื่องค้างคาใจอะไรกันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ควรจะมีการพูดนะ
จริง อืม อืม
มีการบอกนะจริงๆแล้วโอกาสเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งที่ดีตามมาหลังจากนี้ก็ได้ถูกไหม
ใช่เข้าใจได้ แต่ว่าพอแต่ก็เข้าใจได้แหละนะเวลานั้นน่ะอารมณ์มันคุกรุ่นกันทั้งคู่ไงแหมจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าอันนี้ก็โชคดีที่สุดท้ายแล้วก็กลับมาได้เคลียร์ใจกัน
อืม สุดท้ายก็ไม่มีใครโกรธกันจริงๆอืม
จริง ต่างคนต่างโตแล้วอะแต่มองก็มองย้อนกลับไปก็เป็นเรื่องสมัยก่อนก็มองแล้วก็ขำๆเชื่อสิปัจจุบันเนี้ย
ใช่ อืมอ่ะมาอีกคู่มาอีกคู่หนึ่ง
ค่ะ
คู่นี้เนี่ยคือเขาก็คบกันมา สาม ปีแล้วแหละ ก็คือพี่อ๊อฟชนะพล
ถูก ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยเป็นแฟนคลับของแบบว่า <tsk> วิกหมอชิตใช่ไหมล่ะ
วิกหมอชิต
ก็จะมาติดตามผลงานของพี่อ๊อฟชนะพลเนี่ยกับแฟนเขาคือพี่ฮาน่าลีวิสนะคะ คือคบกันมาสาม
ค่ะ
ปีอย่างที่บอกไป ความหวานของคู่นี้เนี่ยคือเขาไม่มีลดเลยนะแถมทั้งคู่เนี่ยเขามองไกลถึงขั้นแต่งงานเลยด้วยนะคะพี่ออน
อืม พี่ออฟเนี่ยเขาออกมาเปิดใจนะคะ ว่าตอนนี้ได้อยู่ในขั้นตอนพูดคุยกันแล้วกับคุณแฟนนี่ยังไม่ใช่รูปนี้นะ
อุ้ย
แต่ว่ารูปเมื่อกี้ก็คือเกือบจะพรีเวดดิ้งแล้วนะ
<laughs> ใช่
คือคุยกันแล้วเรื่องแต่งงานนั่นแหละคุยเพื่อหาความพร้อมของทุกๆฝ่ายค่ะ
ค่ะ
ทางผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายก็สนับสนุนเป็นอย่างดีคิดไว้ว่าในอนาคตเนี่ยก็คงจะต้องเข้าไปคุยกับครอบครัวของฝ่ายหญิงเมื่อพร้อม
อืม
เพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามธรรมเนียมปฏิบัติส่วนการวางแผนว่าจะมีเบบีไหมยังไง
ค่ะ อืม
ก็อาจจะเป็นขั้นตอนต่อไปหลังจากจัดพิธีแต่งงานไปแล้วค่ะ
ใช่ ซึ่งต่อให้พี่ออฟเขาจะมีแฟนแล้วหรือว่าวางแผนเรื่องการแต่งงานไปแล้วเนี่ยแต่ว่าละครเขาก็ยังเล่นอยู่นะ
อืม ใช
หลายๆคนก็อาจจะมีความแบบว่าคิดไปถึงว่าเวลาที่เขาเล่นละครเนี่ยบทพระเอกใช่ไหม
่ อืมอืม
เล่นกับนางเอกมันจะต้องมีการแบบเกิดการจิ้นกัน
หรือแม้แต่ของฮาน่าเองอ่ะ ก็ต้องมีแบบว่า
อ่า
moment sweet หวานในละครนะ
อะไรแบบนั้นคือนักข่าวก็เลยไปถามว่าแล้วมวลความจิ้นของแฟนๆที่จะเกิดขึ้นล่ะมันจะแบบจิ้นยังต่อได้ไหมเพราะต่างคนต่างมีตัวจริงกันไปแล้วอะไรแบบนี้เออพี่อ๊อฟบอกว่าจริงๆแล้วเราสามารถแยกแยะงานกับเรื่องส่วนตัวกันได้และที่สำคัญที่บอกไปว่าคือก่อนหน้านี้ฮาน่าเนี่ยคือเขาเขาก็ไป
จะน้อยลงหรือเปล่า อืมอืมอืม ค่ะ
เล่นละคร
เขาก็เป็นนางองนางเอกเขาก็เล่นละครเหมือนกันเขาก็
เออ กับเข้มหัสวี
จริงแล้วก็มีฉากที่ต้องแบบอาจจะมี love ซง love scene บ้างซึ่งเขาบอกว่าวันนั้นน่ะพี่ออฟเนี่ยไปกองนะ
เลิฟซีน อืม ใช
แต่ว่าไม่ได้ไปคุมไปคุยไปเข้มงวดอะไรเพราะว่าเข้าใจในหน้าที่ต่างฝ่ายต่างเป็นนักแสดงเหมือนกันแล้วก็เคารพในจุดนี้ดังนั้นก็ไม่ได้อยากจะไปทำให้บรรยากาศกองหรือแม้แต่พระเอกอย่างเข้มรู้สึกอึดอัด
่ อืม ใช่
ก็เหมือนก็แค่ไปดูแลแฟนในกองถ่ายนั่นแหละ
แค่ให้รู้ว่าเล่นฉากนี้แต่ไม่ได้ไปคุมหรือไปห้ามอะไรแบบนั้น
อ่า ใช
เพ่ราะต่างคนก็ต่างมีพื้นที่การทำงานของกันและกัน ไปใช่
ดีนะอย่างเงี้ย
ไปฟังเสียงพี่อ๊อฟกันค่ะ
หนึ่งเรื่องงานเราต้องแยกแยะให้ออกอย่าให้เป็นเรื่องส่วนตัวพอมันมารวมมาแล้วผมว่าน้องคงทำงานไม่เต็มร้อยผมคงทำงานไม่เต็มร้อยเพราะว่าต้องมารอเห็นว่าเฮ้ยวันนี้มี love scene ไหมวันนั้นมีบู๊ไหมวันนี้ซึ่งพี่ไม่อยากให้ทำซึ่งผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ไม่ในแต่ละวันผมไม่รู้เลยว่าเขาถ่ายอะไรบ้างซึ่งผมไม่ได้มานั่งเจาะว่าเฮ้ยเอา breakdown มาดูทีเอาคิวถ่ายมาดูทีไม่เคยครับแต่แค่แบบว่าน้องแบบเฮ้ยวันนี้หนูถ่ายเลิกดึกพี่ไปช่วยขับรถให้หน่อยได้ไหมเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมจังหวะแบบหนูอยากกินนู่นนี่พี่อ๊อฟไปซื้อให้หน่อยได้ไหมอ่ะอย่างเงี้ยเราไปได้ก็ดูครับไม่ไม่ได้ซีเรียสไม่ผมมองเป็นศิลปะมากกว่าใช่ครับมันเราเข้าใจมากกว่าว่าวิธีการแสดงไม่ไม่ได้ถึงแต่มีคนแซวเนาะอย่างเรื่องที่เขาเล่นกับบิ๊กเอ็มอ่ะมันแบบค่อนข้างจะ love scene เยอะอะไรเงี้ยเราปกติเออของของพี่ก็มีหนูอาจจะไม่ดูจริงๆถ้าสุขภาพมันแข็งแรงด้วยภายในน้องแข็งแรงผมว่าพอถึงจังหวะนั้นอ่ะมันก็พร้อมของตัวมันเองอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาจะเป็นกังวลเรื่องอายุครับเป็นอายุแล้วเพื่อนๆเขาก็จะเป็นกังวลว่าอายุเท่านี้แล้วโอ้ยคนอายุมากกว่าเธอเธอยังเออจะไปกังวลเพื่ออะไรถูกไหมเออโอ้ยมั่นใจอยู่แล้วผมอะไม่เราเราจะไม่เราจะไม่ตัดสินตัวเองไงเพราะอะไรรู้ป่ะเราก็ไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมาถูกป่ะแต่ว่าถ้าเราจะเช็คก็ได้ถูกไหมล่ะแต่ไม่เช็คดีกว่าเพราะเรายังมั่นใจอยู่แต่ด้วยอายุผมก็ไม่ได้เยอะมากผมว่าผมก็ยังโอเคอยู่จะเป็นการพูดคุยเพิ่มเลเวลมากขึ้นครับเพราะว่ามันต้องมีการตกลงระหว่างผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายซึ่งทางผมอะผมคุยกับคุณแม่อยู่แล้วไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าเราต้องไปคุยกับทางฝ่ายของทางน้องฮาน่าด้วยนะครับ
เห็นแบบเยอะเหมือนกันนะ
อืม
ผู้ชายเนี่ยจะมีความมั่นใจ
ยังไง
มั่นใจในตัวเองว่าเราเนี่ยยังฟิต ยังพร้อมจะมีลูกอยู่
อ๋อ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมาแน่ๆ
อา อืม แต่พอแต่งงานปุ๊บ
เออเออเอ้า
เงียบกริบ
ยังไงล่ะ
จนต้องมาตอบคำถามของนักข่าวว่า น้ำยายังดีเออ
เออใจใจใจเป็นคำถามที่ต่อมาจากหลังจากแต่งงานว่าเมื่อไหร่จะมีลูกพอมีลูกแล้วยังไม่มีก็จะถามว่าเอ๊ะทำไมยังไม่มีเออ
อะไรแบบนี้ใช่ไหม ใช่ เอออะไรแบบนี้ อะ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน รอลุ้นแต่งของเขาก่อน
ค่ะ
ถ้าแต่งปุ๊บ เรื่องมีลูกค่อยว่ากันนะ พี่อ๊อฟเขาว่างั้น
ค่ะ
อืม
นะเมื่อกี้คู่เมื่อกี้กำลังจะวางแผนแต่งงานส่วนคู่นี้วางแผนว่าวาเลนไทน์นี้เนี่ย ก็จะแบบว่าอยู่ด้วยกันอยู่เหมือนกันนะ
มีความหวานแหววตลอดคู่นี้นะคะ คือซีนุนิวนั่นเอง
ค่ะ
คือวันก่อนเนี่ยคือนุนิวเขามาออกรายการนาเจของเรานี่แหละ แล้วก็มีการถามถึงฉายาที่พี่ซีเนี่ยเขามีการตั้งให้เขาเรียกบนเวทีคอนเสิร์ตเขาเรียกว่าลูกเทวดา
อ๋อ ซึ่งมันตีความไปได้สองด้านนะ
ถูก
ในด้านหนึ่งเราบางคนก็ใช้ในการแบบประชดประชันว่าอ๋อ กินอาหารอย่างนี้ไม่ได้เลยเหรอเธอเป็นลูกเทวดาเหรอจ้าอย่างนี้คนก็อาจจะอุ๊ยยังไงซิคำนี้ถูกไหม
อืม อะไรแบบนั้น อืม เราก็เลยต้องไปถามนุนิว ตอนนั้นนุนิวมาออกรายการเรา เราถามนุนิวก็แบบยังงงๆ ยังแบบไม่รู้ไม่รู้ตอบอะไร
อ่าอ่าอ่า
เลยไม่ได้มีคำตอบ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยซีกับนุนิวเขาออกงานด้วยกัน
ค่ะ
เลยไปถามเลยเรื่องเนี้ยว่าสรุปแล้วลูกเทวดาที่พี่ซีเรียกนุนิวเนี่ย ความหมายมันคือยังไง พี่ซีเขาก็บอกมาเลยนะคะว่าลูกเทวดาเนี่ยคือหมายถึงว่านุนิวเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยก็ดีไปหมด
อ๋อ
อ่าไม่ว่าจะร้องเพลงหรือว่าเต้นเนี่ยก็ดูน่ารักสมบูรณ์ไปหมด
ค่ะ
ก็เลยหลุดเรียกว่าลูกเทวดาขึ้นมาแค่นั้น
อ๋อคือน้องดูเป็นเทวดาตัวน้อยๆในสายตาพี่ซ
อะไรแบบนั้น เป็นไงีล่ะความหมายเปลี่ยนจากที่เราคิดกันไว้เลย
เปลี่ยนไปคนละทางแล้วก็แบบโอ้โหมันมีความหวานขึ้นมาทันทีเป็นคำที่
เออ
positive มากๆเลยนะคะคำนี้นะคะเขาก็บอกว่าไม่ได้มีความหมายเชิงลบอันนี้เป็นคำชมล้วนๆเลยส่วนเรื่องวันวาเลนไทน์ไปไหนกันบ้างคะเขาบอกว่าด้อมโซนๆตอนนี้เตรียมกรี๊ดได้เลยนะเพราะว่าเขามีคอนเทนต์ถ่ายแบบด้วยกันนะคะ
ค่ะ อืม อืม อา
เชื่อเลยว่ามันต้องมีความน่ารักความตะมุตะมีความหวานทะลุจอแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามีรูปจะนำมาฝาก
หรือ หรือจะเป็นแบบว่ามาแบบฉีกเลย
ว่า ยังไงอะ
จะมาขายแซ่บหรือเปล่า
เฮ้ย
เพราะว่าพี่ซีเขาก็ปักปักปักอยู่นะซิกแพคเขาเนี่ย
อ๋อแต่เราเราไม่รู้ไงว่าเขาห่วงกันไหมไงว่าเอ้ยได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อา อ๋อ เพราะเขาถ่ายด้วยกันใช่ไหม
เอ
หรือ อ่าบางทีอาจจะแบบขอแบบปิดหน่อยอะไรแบบนี้
อ เออเออปิดนิดนึงอ่ะแต่เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
อืม แต่ว่าความหวานของเขาเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าปีนี้จริง ๆ แล้วอะเขาทำงานหนักด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหม
ค่ะ
วาเลนไทน์เขาก็ทำงานด้วยกัน
อืม
พี่ซีเขาบอกว่าจริงๆอะจริง ๆ ก็มี plan ที่จะเที่ยวต่างประเทศเหมือนกันนะ
อ๋อเพราะว่าทำงานมาตลอดไม่ค่อยได้ไปเที่ยวใช่ไห่
ใช
ม
เวลาเขาไปงานต่างประเทศทั้งทีเนี่ยก็คือจะไปทำงานกันไปเป็นคู่เนี่ยไปทำงาน
อืม เสร็จแล้วก็กลับ
ใช่ ไม่ได้ไปเที่ยวกันสักทีหนึ่ง
ไม่ได้พักผ่อนนะเอาง่ายๆ
ปีนี้ก็เลยตั้งใจไปว่าจะไปมัลดีฟส์ อา
<gasps> พักผ่อนของแท้
มัลดีฟส์เนี่ยมัน
อุ๊ยแต่ว่ามันมันทะเลนะมันก็ต้องมีปัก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 ของเธอนะบอสซี่
มันทะเล ม มันก็ต้องมีแบบซิกแพคให้เห็นบ้างหรือเปล่าพี่ซีอะไรอย่างงี้
<laughs> เอ อ
หลายคนก็สงสัยแล้วไปกับนุนิวด้วยไง
เออ
นุนิวจะไม่ห่วงเลยเหรอ
อ๋อพี่ซีบอกว่านุนิวก็จะได้เป็นตากล้องให้นี่ไงเป็นตากล้องไม่พอก็
เฮ้ย
คิว ซี ก่อนว่าผ่านไม่ผ่านรูปนี้ลงได้ไหมครับอย่างเงี้ย
อะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาแบบว่าต้องผ่าน คิว ซี ของนุนิวด้วยหรือเปล่าอะนะคะ นี่หลายคนก็ถามว่าตารางงานเนี่ยทั้งคู่เนี่ยคือมันแน่นมากจริง
อืม
ๆ
อืม
จะไปเที่ยวทั้งทีเนี่ยคือต้องเช็คกันแล้วเช็คกันอีก
ใช่
อืมเขา
ไม่ใช่แค่คนเดียวไงทั้งคู่เลยไง
ถูกต้อง เขาบอกว่า อะ เดี๋ยวรอก่อน รอให้ตารางงานเนี่ยว่างตรงกันก่อนก็เดี๋ยวค่อยจองตั๋วจองที่พักกัน
อืม ใช่แต่ว่าทริปนี้เนี่ยก็ตามใจนุนิวสุดๆเพราะว่านุนิวก็เคยเอ่ยปากไว้ว่าอยากไปมาลดีฟแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยพี่ซีเขาสายเปย์อยู่แล้วค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ลูกเทวดาคือ มันเลิศไปหมดอะ
อ่า
เออ มันง่ายๆคือมัน
ทำอะไรก็
เลิศไปหมด
แบบดีไปหมดอ๋อ
ก็เหมือนแบบเป็นเหมือนพระเจ้าที่ลอยมาเลิศไปหมดเออ
อ่า
ใช่
แล้วทำไมไม่อธิบายให้น้องฟังตั้งแต่ตอนเล่นคอนเสิร์ตจบนะ
ลูกเทวดา ไม่เทวดามันก็คือความสวยงามและความแบบเลิศหรูไง
อ่า
ก็คิดว่าหนูเข้าใจแล้ว ไม่รู้ดิหนูมีความแบบนุ่มนิ่มแบบว่าสดใส fresh อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าความสามารถหนูด้วย
เออ
หรือว่าการแสดงที่แบบว่า
ล้นเหลือ
อัปเกรดขึ้นแบบว่า ปังอะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเออเปรียบเทียบแบบเป็นลูกเทวดา
อ่า เออ
อวยไม่หยุดเลย
เออ
มีวางแผนว่าจะไปเที่ยวด้วยกัน
อือ
อ๋อไปไหนฮะพี่ซี
ฮะ
ไปไหนฮะ
จริง ๆ ก็คุยที่คุยกับหนูไง บอกว่าหาคิวไปมันดีฟกัน
เฮ้ย
อ๋อจริงเหรอ
ทำไมบอกเลยอะ
อ้าว
ยังไม่ได้จะบอกเลย
มันก็ไม่เป็นเรื่องที่ไม่ต้องปิดนะ
รู้จักกัก
ทำไมไม่อยากให้บอกกัน
ก็อุตส่าห์จะ
ไม่คือถ้าเราบอกไม่บอกเขาก็รู้อยู่ดีว่าเราไป เพราะ
เออ
ก็ยังไม่บอกไง
สุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะมีภาพมา
เออ
เก็บไว้บอกตอนที่ใกล้ ๆ ไปครับ ไม่ก็ไม่บอกเลย แล้วก็แอบหนีไปครับ
เออ อ๋
แอบไป
หนูจะหนีไป
อ
เซอร์ไพรส์
กับใคร
อ้าว ก็หนีไปกับเฮียสิ ให้หนูไปกับใครอะ
อันนี้ไปสองคนเลยเหรอฮะมาลดีฟ
<laughs> ไม่หนีฮะไม่หนี คิดอยู่ครับผม
เออ
จะไปใครบ้าง
ไป สอง คนครับ
เอาครับสองคนฮะ
อุ้ย มาลดีฟอย่างงี้ก็ต้องเห็นเฮียเขาโชว์กล้ามโชว์อะไรสิ
ใช่ครับ
อ้าวใช่ครับเลยเหรอนุนิวให้ไหมฮะ
ไม่เขาเรียกว่าไปเที่ยวทะเลมันก็จะมี feel นั้นบ้างอยู่แล้วใช่
อ่ามันก็เป็นชุดว่ายน้ำแหละธรรมดา
ก็ได้ครับ เดี๋ยวหนูก็ใส่ด้วย ให้เฮียพาไปครับ
อืม
แต่ว่าเราจ่ายก็ได้
จริงเหรอแต่เฮียเขาคิดในใจอยู่แล้วว่าเฮียเขาจะสปอนเซอร์เองทั้งหมด
เปย์อะ
เฮ้ยยินดีครับยินดียินดีมากครับผม
อยากรู้ว่างานอีเวนต์นี้คือมีนักข่าวไปด้วยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อา
นี่ก็ตอนแรกก็นั่งดูแล้วก็มองแต่ว่าไมค์เต็มเลยนะ
ไมค์เต็มเลย
ไมค์เพียบเลยนะแต่ทำไมเวลาเขาพูดแล้วมันดูเหมือน
ยืนคุยกันสองคนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
โลกโลกเขามีแค่สองคน เออยังไงนะไปไหน
เออกระซิบกระซาบอะไรกัน
อ๋อแล้วหนูจะไปกับใคร
<laughs> เออ
แล้วหนูไปอย่างนี้เหรออย่างเงี้ย
อืมความหวานของเขานะสินุนิวคือไม่เคยแผ่วจริงๆ
จริงไม่แปลกเลยที่ด้อมซนๆเขาจะรอดูโมเมนต์ของคู่นี้ด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะอะแต่ว่าช่วงนี้อย่างที่เราแบบว่ามักจะนำเสนอข่าวเรื่องนี้มาตลอดคือวงการหมอลำ
นะคะ อืม โอ้โห
หลายปีมานี้คือบูมหนักมาก
ยิ่งใหญ่สุดๆอ่ะ
วันนี้ก็ขออัปเดตกันหน่อยละกันของพ่อเอ๊ะนะคะแห่งระเบียบวาทะศิลป์นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
คือปกติแล้วเนี่ยคือวงระเบียบวาทะศิลป์เวลาเขารับงานเนี่ยคือต้องจองกันล่วงหน้าบางทีปีสองปีเลยนะพี่ออน
ข้ามปีกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
ใช่ยิ่งเฉพาะแบบว่าวัดที่บางทีอาจจะมีงานประจำปี
อยู่แล้ว
สมมุติว่าจะมีงานจัดปี เจ็ดสิบสมมุตินะต้องจองตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะว่าอยากได้ระเบียบวาทะศิลป์ไปเล่น
อ๋อ อ๋อ เพราะว่าคิวงานเขาแน่นจริงๆเขาบอกว่างานหนึ่งปีนี่มีงานนานกว่าแบบโอ้โหคือเอาง่ายๆแทบจะทุกวันอะ
ใช่แล้วคือมันการันตีด้วยไงเพราะว่าวงระเบียบวาทะศิลป์เขาอยู่มาแล้วหกสิบปีอะพี่ออน
ค่ะ นะนอกจากงานโชว์กับวงหมอลำแล้วเนี่ยตอนนี้สมาชิกในวงเขาก็เยอะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยก็หันมาเล่นละครเล่นหนังกันนะเรียกว่ารับงานในวงการบันเทิงมากขึ้นนะคะซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่บอกเขาก็มีงานโชว์กันแทบทุกวันไม่ใช่แค่งานโชว์อย่างเดียวเดี๋ยวนี้มีงานอย่างอื่นอีกด้วยอ่ะ
อือฮึ ใช่
รับงานกันทุกวันขนาดนี้เวลาล้มป่วยทีมันก็หนักแต่งานที่รับเอาไว้แล้วก็แน่นอนต้องรับผิดชอบให้เต็มที่
ถูก
ล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมพ่อเอ๊ะเนี่ยท้องเสียหมดแรงทำงานไม่ไหวแต่ยังไงรู้ไหมเจ้าตัวก็ต้องขับรถพาสมาชิกในวงออกไปทำงาน
ค่ะ อืมพ่อเอ๊เขาเล่าให้เจ้าหวาฟังนะเขาบอกนะว่าเวลามาทำงานเนี่ยคือต้องแบกร่างออกมาเลยนะเพราะว่าบางทีงานรับไว้แล้วไงความรับผิดชอบต้องมาก่อนคือตัวเองเนี่ยไม่ไหวหรอกขึ้นเวทีอ่ะก็คือแต่ว่าต้องพาลูกๆออกไปทำงาน
อืม ใช่ ก็ต้องพาลูกๆเนาะ
อ่าส่วนตัวเนี่ยก็คือนอนซมเลยอยู่ในรถเนี่ยเพื่อรอลูกๆเนี่ยทำงานไปไปเจอแฟนคลับต่างๆซึ่งตัวพ่อเอ๊เนี่ยเขาบอกเลยนะว่ายอมรับว่าพอตัวเองล้มป่วยทีก็แอบกลัวเหมือนกันนะฮะว่าพอป่วยทีกลัวหนัก
อืม เหมือนแบบ เออเหมือนเวลาเราเห็นข่าวคนที่สุขภาพดีแต่ว่าทำงานหนักพอล้มทีมันก็อาจจะนานใช้เวลารักษายาวอะไรแบบนี้ก็กลัวแบบนั้นใช่ไหม
อืม ใช่ ถูกต้อง เพราะว่าเราก็ต้องรักษาสุขภาพมันเยอะๆหน่อย
อืม
เพราะว่าวงระเบียบวาทะศิลป์เองค่ะ คือเขาก็มีสมาชิกวง สามร้อย คนน่ะ
แล้วดูสิงานเขาอลังการทุกครั้งที่เขาโชว์อ่ะ
อืม พ่อเอ๊ป่วยหนึ่งคนเนี่ย พ่อเอ๊คือเขาก็บอกว่าไม่อยากจะให้งานต้องหยุดต้องพัก
อืมอืมอืม
หน้าที่ของเขาคือต้องขับรถพาลูกๆเนี่ยไปทำการแสดงไปเจอกับแฟนๆที่มารอหน้าเวที
อืม ความที่เป็นหัวเรือใหญ่ด้วยล่ะเนาะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ไปฟังเสียงพ่อเอ๊กันค่ะ
อย่างเมื่อคืนนี้ก็ไม่สามารถทำงานได้เพราะว่าพยายามที่จะฝืนตัวเองแต่รู้สึกว่ายืนแล้วมันไม่อยู่ จะล้มอยู่ตลอดเวลาก็ถ้าจะไปหาหมอก็กลัวเขาให้นอนก็เลยแบบหายามาทานเราก็เลยนอนอยู่บนรถอันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับแฟนคลับทุกคนที่มีความเป็นห่วงเพราะว่าหนึ่งอายุเราก็เยอะแล้วขับรถเองพาลูกไปทั้งงานราชงานหลวงเมื่อวานนี้ก็เสร็จจากงานระยองก็ตีไปสระแก้วสระแก้วก็พาลูกมาโกกากอย่างเงี้ยมันก็เลยว่า จริงๆแล้วก็จะไหวไหมคือคือด้วยความเป็นห่วงว่า เอฟ ซี แฟนคลับมารอลูกมารอเราที่วัด จะลาเลย มันก็ยังไงอยู่ว่าพี่น้องเขาแบบเสียความรู้สึกก็ยังไงก็ส่งลูกไปถึงที่ก่อนตัวเองยังไงก็ช่างประมาณนี้ก็เลยนอนในรถแบบ ไม่รู้ว่าถ้าเป็นอะไรมาก็คงไม่รู้ใครไม่มีใครเห็น <laughs> ก็ก็กลัวนะเพราะว่าก็คือเห็นข่าวหลายๆคนแบบว่าคือน็อกกลางอากาศประมาณนี้แบบว่านอนหลับอยู่เฉยๆแล้วก็ไปเลยประมาณนี้บางทีเราก็ อืมมันจะคุ้มเราไหมแต่บางทีเราก็ แต่ปกติถ้าไปกับแม่มันก็จะได้แบ่งแบ่งกันขับช่วยกันขับแม่ขับครึ่งนึงพ่อขับครึ่งนึงใครเหนื่อยใครนอนอิ่มก็จะประมาณนั้นแต่เมื่อวานนี้คือพ่อก็ตียาวเลยมันก็เลยทั้งท้องเสียแล้วก็ทั้งไม่ได้นอนเลยมันก็เลยทำให้ตัวเองแบบว่าร่างกายแบบไม่ ไม่เต็มที่ไม่ไหว
เห็นไหมล่ะ ก็คือคนเป็นหัวเรือใหญ่อะเนาะ
อืม เนาะ
อืม ก็ต้องแบบว่าพาลูกๆออกไปยอมอะนอนดึกตื่นเช้าหรือบางทีคือไปได้
คือ ค่ะ อืม อืม นอนในรถน่ะ
อา
ก็เต็มที่เพราะว่าทุกคนก็ต้องไปทำงานแล้วเขาก็ต้อง
อืม
support นะคะอ่ะก็รอละกันรอติดตามว่าเพิ่งมาเข้ากรุงเทพไปเอง
ค่ะใช่
รังสิตใช่ไหมเข้านานๆทีเพิ่งเข้ากรุงเทพ
ใช่ ถูก
หวังว่าจะเข้ากรุงเทพอีกเพราะตอนนี้หลายๆคนก็อยากจะไปดูหมอลำแล้ว
รวมถึงเราสองคนด้วย
จริงอยากไปเต้นเซิร์งหน้าเวทีอะเธอ
เออแต่วันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วนะคะ เราลาไปด้วย เอ็ม วี เพลงวาเลนไทน์ของวงพราวค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะฉากสวยๆค่ะจากงาน The Icon Siam Eternal Prosperity Chinese New Year สองพั พันยี่สิบสี่ นะคะ งานจัดระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอาวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะพบกับเจอกันได้ใหม่นะฮะสองทุ่มครึ่งนาทีไนท์ไลฟ์นะคะ
ค่ะ
เราสองคนลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดี